เจษฎ์ชี้คดีนายกอิงค์ร้ายแรงกว่าเศรษฐา มองคำชี้แจงไม่มีน้ำหนัก ดร.เจษฎ์โทณวณิก ประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ 2560 กล่าววิเคราะห์กรณีศาลรัฐธรรมนูญ นัดฟังคำวินิจฉัยคดีสมาชิกวุฒิสภา ยื่นคำร้องถอดถอน นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ว่า คดีของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร หากเทียบกับคดีของนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี ถือว่าศาลรัฐธรรมนูญให้โอกาสมากกว่า เพราะเปิดให้มีการไต่สวน โดยพยานที่ศาลรธน.เรียกมา คือนายฉัตรชัย บางชวด เลขาธิการสมช.ถือว่าเหมาะสม ก็อาจมาอธิบายแบบกลางๆ ว่าลักษณะความมั่นคงของชาติคืออะไร และอะไรที่ทำไปแล้วมันจะเกิดสิ่งที่เป็นผลกระทบ แล้วก็เรียกนายกมาไต่สวน เพื่อมาเล่าให้ศาลรัฐธรรมนูญฟังในสิ่งที่อธิบายเป็นหลักการไว้ เพื่อที่ท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัยและตัดสินได้ รวมถึงการให้ผู้ถูกร้องยื่นเอกสารแถลงการปิดคดี ดร.เจษฎ์กล่าวว่า ส่วนการไปไต่สวนในวันที่ 21 สิงหาคม ต้องบอกว่าหากนายกให้ใครวางแผนให้ นายกอย่าพูดนอกแผน ควรทำตัวแบบอาปู ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะสิ่งนี้อาปูทำได้ดีกว่า สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์แตกต่างจากนายกแพทองธารที่หลายคนพูดกัน คือคุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้เรื่อง เธอยอมรับว่าไม่รู้เรื่อง เมื่อไม่สามารถพูดเองได้ ก็ยอมรับในบทที่คนอื่นเขียนมาให้ อันเป็นคุณสมบัติที่คุณแพทองธารไม่อาจเรียนรู้จากยิ่งลักษณ์ หากเรียนรู้จะทำให้อะไรหลายอย่างดีกว่าเดิม ดีกว่าที่ผ่านมา คือพูดตามบท อย่าพยายามออกนอกบท เพราะการไต่สวนศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไล่ถาม แต่ก็จะไล่ถามไล่เรียงตามเอกสารที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา หากคุณแพทองธารฉลาด หรือใครก็ตามที่วางแผนให้คุณแพทองธาร ต้องมีการสำทับว่าให้ว่าไปตามเอกสาร ถ้าทำแบบนี้มันจะได้ไม่หลุด เพราะไม่เช่นนั้น หากพูดแล้วไม่เป็นโละเป็นพาย พูดแล้วไปทำลายน้ำหนักของตัวเอง แบบนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว อย่างไรก็ตาม หากนายกจะไม่ไปไต่สวนก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าเธอจะไป เพราะอย่าลืมว่าเธอเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แล้วอาจจะคิดว่าจะไปพูดขอความเห็นอกเห็นใจ เมื่อถามถึงความเห็นต่อเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาของนายกที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ฟันขึ้นหรือไม่ ดร.เจษฎ์ให้ความเห็นว่า ต้องบอกแบบนี้ว่า ถ้ามีสิ่งเหล่านั้นจริง มันต้องแสดงได้ มันเกิดขึ้นหลังจากไปพูดแล้วทั้งนั้น เป็นลักษณะของการมาเขียนปั้น เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ได้ทำไปแล้วนั้น มีหลักการอย่างไร มันก็ดูดี อ่านเพลิน แต่ไม่มีน้ำหนักเท่าใด ดร.เจษฎ์กล่าวด้วยว่า หากเทียบระหว่างคดีนายเศรษฐากับคดีแพทองธาร มองว่าคดีของนายเศรษฐายังไม่ร้ายแรงเท่าคดีของนายกแพทองธาร แต่เกณฑ์พิจารณาเป็นเกณฑ์เดียวกัน เสียหาย ไม่เสียหาย ไม่เกี่ยว เจตนา ไม่เจตนา ไม่ใช่ สิ่งที่มองก็คือว่า คนเช่นนี้ทำเช่นนั้น ถือว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ คนเช่นนี้คืออะไร คือคนเป็นนายก คนเป็นรัฐมนตรี ไม่ได้หมายถึงคนแบบแพทองธาร คนแบบเศรษฐา ไม่ได้ว่าตัวบุคคล แต่คนเช่นนี้คือคนเป็นรัฐมนตรี คนเป็นนายก กระทำเช่นนั้น เช่น นายเศรษฐา รู้ก็รู้อยู่ว่านายพิชิตชื่นบานทำอะไรบ้าง ก็ยังตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี ทำเช่นนั้น ถือว่าซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ นายก คุณแพทองธารก็เช่นกัน คนเช่นนี้คือทำการพูดคุยโดยวิถีที่ได้เลือกทำ โดยเนื้อหาที่ได้เลือกพูด ถือว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ เป็นเช่นนั้นก็คล้ายกัน แต่ที่หนักหนากว่าคือ กรณีนายเศรษฐาก็รู้อยู่แล้วว่านายพิชิตไปทำอะไร แล้วไปถามคณะกรรมการกฤษฎีกาด้วยคำถามหนึ่ง แล้วมาอธิบายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นแหละคือสิ่งที่ศาลรธน.บอกว่า ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คุณแพทองธารแอบไปคุยกับฮุนเซนลับหลังคนไทยทั้งประเทศ เนื้อหาที่คุยจะบอกว่าเป็นการขุดบ่อล่อปลาอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเนื้อหาเหล่านั้นไม่ถูกเปิดเผยออกมา พวกเราคนไทยทั้งประเทศคงจะถูกแทงไปเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่ 2 เพราะเป็นฝ่ายตรงข้าม คนทำเยี่ยงนั้นถือว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ซึ่งผมว่ามันร้ายแรงกว่ากรณีนายเศรษฐา เพราะเป็นเรื่องที่ผูกพันทั้งชาติ ประเทศชาติทั้งประเทศ ดร.เจษฎ์ระบุ